สวัสดีนะคะ พบกับ ไอแอมเอ นะคะ กับ A คนดีคนเดิมนะคะ วันนี้นะ A มีข่าวดีมาบอกค่ะ จากแอปพลิเคชันที่เปิดใหม่ค่ะ เป็นแอปของคนไทยนะ ช่วงเปิดใหม่ช่วงเนี้ยเขาให้เราเนี่ยสามารถลุ้นรับ iPhone ในราคา 9 บาทได้ โห โคตรคุ้มอ่ะ 9 บาทนะ ประกาศผลวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะคะ และที่สำคัญเขาไม่ได้ขายคูปอง 9 บาทนะ แต่เขาให้คุณลงทะเบียนเพื่อลุ้นซื้อ iPhone ในราคา 9 บาท ดังนั้นเนี่ยเราลงทะเบียนไปเลยค่ะ เราไม่ได้จ่ายอะไร ถ้าเราได้เราจ่าย 9 บาท เราได้ iPhone ไปเลย โคตรคุ้มนะ เดี๋ยวเอจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะคะ หรือใครสามารถพิมพ์เข้าไปเลยค่ะ pickmall.net คุณก็จะสามารถลุ้นรับ iPhone ในราคาเพียงแค่ 9 บาทได้เช่นกัน เดี๋ยวเอจะพาทุกคนมาเปิดดูนะ เราต้องลงทะเบียนยังไงเราถึงจะได้มีสิทธิ์ลุ้นรับกับเขานะคะ ไม่ยากค่ะ ถ้ากดตามลิงก์ที่เอวางไว้ใต้คลิปนะคะ ก็เปิดเข้ามาเลยค่ะ มันจะเด้งมาหน้านี้เลย นี่ เด้งมาหน้านี้สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คือสร้างบัญชีหรือสมัครสมาชิกนั่นแหละ หรือลงทะเบียนอันเดียวกัน ก็ใส่แค่อีเมล รหัสผ่านที่เราจะตั้ง วันเดือนปีเกิดเพศค่ะ แล้วก็ชื่อนามสกุลจริงของเราเพื่อลุ้นรับ iPhone 9 บาท หลังจากนั้นก็กดสมัครสมาชิกค่ะ แค่นั้น แล้ว Pickmall ก็จะส่งอีเมลไปหาเมลที่เราสมัครไว้นะคะ เพื่อให้เรายืนยันการสมัครสมาชิก เราก็แค่กดยืนยันการสมัครสมาชิก แค่นี้คุณก็ลงทะเบียนเรียบร้อยแล้ว แล้วก็รอลุ้นเลยค่ะว่าเราจะมีสิทธิ์ซื้อ iPhone ในราคา 9 บาทไหม แล้วไม่ต้องห่วงนะ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรค่ะ ลงทะเบียนฟรีค่ะ คุ้มไม่คุ้มนะ แล้วน่าจะแจกหลายเครื่องอยู่นะ ไม่ได้แจกแค่เครื่องเดียวนะคะ เดี๋ยวรอดูเลย วันที่ 1 กรกฎาคมเขาประกาศผลนะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ ข่าวดีๆแบบนี้ เรื่องดีๆแบบนี้ ของราคาดีๆ ราคาถูกๆแบบเนี้ย อยากให้ทุกคนลงทะเบียนกันมาเยอะๆนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับ ไอแอมเอ ด้วยนะคะ แล้วมาลงทะเบียนเพื่อลุ้นรับ iPhone ไปด้วยกันค่ะ เอก็ลงทะเบียนไปเรียบร้อยแล้วเช่นกันนะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ได้ iPhone กันทุกคนแล้วกัน ถ้าเป็นไปได้เนาะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย